นี่เป็นภายในในการที่ว่า เราทำบ้านไม้ไผ่นะ บ้านไม้ไผ่นี่ก็กุด้วยไม้อัดภายในเนาะ ภายในแล้วก็แต่งคิ้วด้วยไม้ไผ่แต่บ้านหลังนี้พี่เขาทำมาได้10กว่าปีแล้วครับเนี่ยหลังนี้นะ11 ปีครับ กุด้วยไม้อัด ข้างในก็เป็นจะเป็นโครงไม้ก็ได้จะเป็นโครงเหล็กก็ได้เนาะ แล้วแต่ไอเดียพี่ๆเขาจะทำเนาะ นี่นะครับผม ก็ทำหลังคา นะครับ หลังคาภายในภายนอก พี่ๆคนไหนที่ว่าชื่นชอบนี่ทำเป็นห้องพักที่ว่าผมมาพักอยู่เนาะ นี่ทำเป็นพื้น หน้าต่างนี่ก็เราต้องใส่ไม้จริง ผสมกับไม้ไผ่แปะๆบ้างข้างนอกนิดหน่อยเนาะ นี่มือจับครับ มือจับปึ๊บนี่ ชึบล็อก พาไปดูห้องน้ำนะครับตู้ก่อนเนาะดูตู้ก่อน นี่ตู้ เก่าๆของเขาทำแบบ แบบง่ายๆเนาะชั้นวางของ วางทีวีวางน้ำเนี่ย <coughs> ส่วนห้องน้ำนี่มันจะแฉะหน่อยเนาะเราต้องปูพื้นนะครับผม ปูพื้นแต่ว่าอันนี้มาจะมีไม้ไผ่วางก่อนเนาะ แล้วก็ปูไอ้เป็นอะไรเล็กๆน้อยๆเพื่อเอาให้ใช้งานได้จริงอย่างเงี้ยครับผมถ้าเป็นไม้ไผ่จ๋าเลยมันก็จะอยู่ยากแต่ว่าข้างล่างก็จะเป็นเทศของไม้ไผ่ทั้งหมดเลยนะครับ เผื่อพี่ๆมีไอเดียอยากจะเอาไปทำบ้านเนาะ ทำบ้านไม้ไผ่อย่างเงี้ย กลอน โอ้ย ทำแบบง่ายๆครับผมอันนี้เป็นแบบชาวบ้านทำเองนะ พี่ๆเขาทำกันเองใช้เองกันเองเงี้ยครับ แต่ว่าก็ป้องกันมอดไว้ป้องกันมอดป้องกันอะไรหมดแล้วแช่น้ำยาป้องกันมอดเพื่อจะไม่ให้มอดมันกินไม้ไผ่เนาะ นี่นะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศแบบข้างนอกเนาะ ข้างนอกว่าบ้านไม้ไผ่มันเป็นยังไงบ้างเนี่ย ปิดภายในนะครับ ทำเป็นประตู ประตูก็กุด้วยไม้อัดนะครับ บรรยากาศโดยรอบๆเนาะ เผื่อพี่ๆคนไหนที่ว่าจะมีไอเดียทำบ้านไม้ไผ่นะครับ นี่นะครับทำเป็นพวกกรพวกเพดานนี่ เป็นพวกเพดาน ไม้ไผ่อย่างเงี้ยนะครับ นี่เป็นพื้นนี่พื้นที่เขาใช้ทั้งลำ จะใช้ฟากก็ได้นะ จะใช้ฟากใช้อะไรก็ได้หมดนะครับ นี่อันนี้เป็นภายนอกนะครับ เป็นภายนอก วืบนี่ภายนอกครับ เดี๋ยวพี่ๆเขาจะมีไอเดียอยากจะทำ เว็บ นี่นะครับผม นี่10 กว่าปีก็ถือว่าคุ้มแล้วครับผม เผื่อใครมีไอเดียไม่เป็นไม้ไผ่เล็กๆนะครับบ้านที่นี่พี่เขาจะใช้ไม้ไผ่เลี้ยงเนาะ ไม้ไผ่เลี้ยงหรือว่าไผ่ลวกกับไม้ไผ่หก มีอยู่2ชนิดนี่แหละครับเพราะบ้านแถวนี้นี่ก็เป็นห้องน้ำเมื่อกี้ครับผมเนี่ย ห้องน้ำก็ปูพื้นด้วยไอ้วีว่าบอร์ดเนาะ แต่อันนี้พี่เขาไม่ได้ทำเป็นเสาทำอะไรนะ โอเคนะครับสไตล์นี้เท่านี้ก่อนเนาะบ้านกับบ้านไม้ไผ่นะครับสวัสดีครับ